คุณค่าของความเป็นไทยคือรากฐานของความเป็นเรา สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบริการวิชาการแก่สังคมของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช กับชุดรายการลักไทยและผมกันจัญญาวุฒิวัน ที่จะพาคุณผู้ชมเดินทางผ่านประตูแห่งกาลเวลา ไปเรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ศิลปะ วัฒนธรรมและภูมิปัญญา เพื่อให้เราทุกคนได้เห็นคุณค่าของความเป็นไทยครับ และช่วงแรกของรายการวันนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ผ่านจิตรกรรมฝาผนังที่วัดปรมัยยิกาวาสเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีในช่วงเก็บมาเล่าไปติดตามกันเลย
จิตรกรรมฝาผนังไทยถือเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทย ไม่ใช่เพียงแค่ความงดงามและความประณีตเท่านั้น แต่ยังเป็นหลักฐานของชาติที่เกิดจากการบันทึกเหตุการณ์และสิ่งต่างๆในอดีตไว้ในภาพเขียน สามารถบ่งบอกถึงลักษณะของบ้านเมือง สภาพแวดล้อม ชีวิตความเป็นอยู่ สังคม วัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ วรรณกรรม ภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังจึงถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญที่ใช้เทคนิคการบันทึกด้วยการเขียนภาพแทนการบันทึกด้วยตัวอักษร
ทำไมถึงต้องมาที่นี่ เพราะว่าจิตรกรรมฝาผนังแห่งนี้มีความสวยงามและมีความลึกลับ น่าสนใจอย่างยิ่ง เพราะว่า ด้วยการใช้ กระบวนการระบบแสงเงาจุดแสงสว่างที่ มีแล้วก็ยังยังทิ้งความเป็นเอกลักษณ์ เป็นการเล่าเรื่องราวของพระพุทธประวัติ ที่ยังมีความเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย แล้วก็เป็นวัฒนธรรมที่ดีงามของชาวสยาม นะครับ ความเป็น ภาพจิตรกรรมฝาผนังที่มีความทึม ทำไมต้องมีความทึม เพราะด้วยการเล่นแสงเงา แล้วก็การนำพาเล่าเรื่องราวของการเป็นตึกราบ้านช่องของชาวตะวันตกมาผสมผสานกับความเป็นวัฒนธรรมของชาวสยาม นั่นก็คือ เรื่องราวของพระ แล้วก็อาคารต่างๆ
ภายในพระอุโบสถภาพจิตรกรรมฝาผนังเป็นแบบไทยประยุกต์ที่รับเอาแบบแผนอย่างวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามา เกิดเป็นการผสมผสานระหว่างงานจิตรกรรมไทยกับจิตรกรรมตะวันตก ภาพจิตรกรรมฝาผนังแห่งนี้เน้นการเขียนภาพทิวทัศน์ที่มีการใช้หลักทัศนียวิทยาและการใช้แสงเงา ซึ่งนับว่าเป็นงานเขียนที่น่าสนใจแห่งหนึ่ง
อาคารที่นี่พระอุโบสถของวัดปรมัยด้วยใช้เทคนิคในการ เขียนร่วมสมัยผสมผสานกับความเป็นตะวันตะวันตกแล้วก็นำเรื่องราวของความเป็นวัฒนธรรมวิถีชีวิตของความเป็นชาวพุทธนั่นก็คือการนำเรื่องราวของพระพุทธประวัติหรือการธุดงค์ของพระ อย่างเช่น การธุดงค์บังสกุลกุลิอังคะก็คือการถือผ้าบังสกุลนั่นเองถ่ายทอดถึงความเป็น ภาพจิตรกรรมฝาผนังโดยที่ใช้เทคนิคในการใช้สีฝุ่นแล้วก็นำ กาวมาเดือ เขียนแล้วก็ปิดทอง สิ่งที่ น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือการนำภาพของความเป็นตะวันตกมาเล่าเรื่องอยู่บน ภาพจิตรกรรมแห่งนี้ก็คือจะสังเกตว่าเทคนิคในการเขียนแม้แต่ในต้นไม้หรือหน้าจั่วของตึกราบ้านช่องที่มี โทนสีขาวแล้วก็มีอาคารเป็นชั้นเราจะเห็นในส่วนของภูเขาหรือหินมอหรือท้องฟ้าหรือแม่น้ำก็ยังเห็นความเป็นลื่นไหลของ ผิวไหวของโทนสีด้วยการเน้นในส่วนของขาวไปโทนถึงฟ้าหรือแม้แต่ในส่วนของหินมอจะเห็นความเป็นโทนน้ำตาลแล้วมีความทึมมืดทึมออกมาให้เห็นแนวความเป็นสเต็ปของภาพที่มีความเป็นชั้นและระยะใกล้และระยะไกลของภาพที่บ่งบอกถึงความเป็นเสน่ห์ของภาพจิตรกรรมแห่งนี้ด้วยครับจิตรกรรมฝาผนังที่วัดปรมัย ยิกาวาสวรวิหารเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีแห่งนี้ ผู้เขียนผู้ออกแบบเป็น ศิลปินที่มีชื่อเสียงในยุคของท่านแต่ถ้าสมมติเราพูดถึงในยุคนี้ พวกเพื่อนๆอาจจะไม่รู้จักหรือทุกคนอาจจะไม่รู้จักในนามของหม่อมเจ้าประวิตรชุมสายหรือ กลุ่มศิลปินที่รู้จัก ในนามท่านตง เมื่อเราเข้ามาที่บริเวณนี้แล้วเราจะเห็นบริเวณของวัดสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเห็นเลยก็คือแนวรั้วเหล็ก ที่มีลวดลายของนวศิลป์ที่มีแนว แนวการออกแบบของยุโรปนั่นเองซึ่งหม่อมเจ้าประวิตรชุมสายหรือท่านตงนั้น ได้ออกแบบแล้วก็ได้สร้างสรรค์งานด้วยตัวของ ท่านเอง และก็ สร้างชื่อเสียง ในด้านจิตรกรรมฝาผนังแห่งนี้เป็นอย่างยิ่ง
หากจะกล่าวในฝีมือช่างแล้ว ภาพจิตรกรรมฝาผนังวัดปรมัยยิกาวาส ถือเป็นงานฝีมือช่างชั้นครู และท่านได้รับยกย่องว่าทรงเป็นทั้งจิตรกร สถาปนิก และมัณฑนากรให้กับวัดแห่งนี้
สิ่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวที่ควรจะต้องแวะใน วัดแห่งนี้ก็คือวัดปรมัยยิกาวาสวรวิหาร นั่นก็คือเรื่องราวของความเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังสมัยรัชกาลที่ห้าที่มีชื่อเสียงที่สุดในยุคนั้น แม้แต่ในยุคนี้เราอาจจะไม่เห็นแต่มาเรียนรู้เทคนิคในการใช้ระบบของแสงเงาที่เล่นลวดสเต็ปของระยะใกล้ระยะไกลของตัวภาพที่ถ่ายทอดได้น่ามหัศจรรย์และก็สวยงามยิ่งนัก
และสำหรับช่วงสืบสานต่อยอดในวันนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูการประยุกต์การวาดลายรดน้ำบนวัสดุอื่นๆที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย แต่จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ
วันนี้เราจะมาทำลายรดน้ำแบบสืบสานต่อยอดกันครับ ด้วยกระบวนการ เขียน กาวมะเดื่อปิดทอง บนพื้นดำ เทคนิคตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะเป็นการลดต้นทุนนะครับ สิ่งหนึ่งก็คือเมื่อเราเขียนหรือ หาลวดลายที่ชอบ ขนาดเราก็ซีล็อกขยายโน่นนี่เดี๋ยวนี้มีความทันสมัยเกิดขึ้นเราก็ ลอกบนกระดาษ กระดาษไข นะ ลอกบนกระดาษไขหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นตามเส้นสีที่เราสกิ ซีล็อกมานะครับ เราต้องใช้กระดาษไขด้วยนะครับ กระดาษไขประกบในลวดลายที่เรา เลือกมาแล้วเราก็เส้นปุเราก็ค่อยๆปุทีละจุดทีละจุดทีละจุดให้เป็นแนวเส้น ของงาน นะครับวันนี้ ปุ่มให้เรียบร้อยแล้วก็ นำมาให้ดูนะครับแต่กระบวนการถัดไปก็คือหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ เอามา ทาบแบบส่วนของพื้น นะครับ จะเป็นพื้นขาว เราก็ เราจะทาสีเป็นสีน้ำตาลก็ได้สีแดงก็ได้แล้วแต่ในสิ่งที่ชอบแต่ว่าถ้าสมมติให้เกิดมีความลวดลายเป็น ลายรดน้ำเราก็ทาสีดำ นะครับอย่างที่เราทราบกันดีว่า ลายรดน้ำพื้นดำ ปิดทองนะครับ ตรงนี้จะเป็นลักษณะเป็นดินสอพองที่เรามาประคบ ลวดลายของงาน เราก็จะได้เส้นเส้นลายสีในสิ่งที่เราปลูกไปนะครับ สะพานรองมือมีความสำคัญกับการเขียนมากนะครับ ต่อไปก็เราก็จะใช้ในกาวมะเดื่อ จะเป็นเส้นกาวจะเราจะมอง เอ่อถ้าแห้งเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็นกึ่งคาบฉะนั้นเนี่ย ค่อนข้างที่จะดูยากสักนิดหนึ่งฉะนั้น เอ่อเราต้องทำกระบวนการให้มีความคุ้นชินกับตัวลาย ลายที่เราเขียนตรงนี้จะเป็นลักษณะเป็นนกคาบนะครับ กระบวนการเขียนในงานไทย ขั้นตอนในการเขียน ตัวกนก ช่วงปลายเราจะไม่ไม่เรียวแหลมเราจะให้เห็นความเป็นเนื้อของตัว เอ่อ ช่วง ช่วงเส้นเหงานะครับเส้นเหงาก็คือเส้นบนเนี่ย ช่วงเนี้ยก็คือเส้นเหงา เราจะให้เกิดเห็นเนื้อของตัว ตัวกนกด้วยนะครับ หลังจากเราเขียนเรียบร้อยเสร็จแล้ว เราก็จะดูสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ถึงจะ ปิดแผ่นทอง ตรงนี้การปิดแผ่นทองเนี่ย เราไม่จำเป็นต้อง เช็ดด้วยน้ำเพราะว่าเราเป็นกระดาษนะครับ แต่ว่าเราใช้ในส่วนของความเป็นผู้การเกลี่ย เกลี่ยผิวทองเพื่อที่จะให้เห็นในส่วนของเส้นเส้นทองนั่นเอง การติด ไม่ควรที่จะติด ชิดนะครับ ควรจะต้องติดเกยกัน นิดหนึ่งเพื่อที่จะงานก็จะจะได้มีการซ้อนทับกัน แล้วก็สวยงาม
ผมว่าเสน่ห์อย่างหนึ่งของวัฒนธรรมไทยก็คือการรับเอาวัฒนธรรมของนานาอารยประเทศเนี่ยเข้ามาร่วมกับเราได้อย่างผสมกลมกลืนและกลมกล่อมเลยทีเดียว หนึ่งในวัฒนธรรมอย่างหนึ่งที่เราได้รับมาก็คือวัฒนธรรมการพับกระดาษของชาวญี่ปุ่นครับ เรามักจะได้ยินที่เขาเรียกว่าโอริงามิหรือว่าโอริกามิ แต่จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันในช่วงแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครับ
ศิลปะการพับกระดาษแบบญี่ปุ่นนะครับผมทั่วโลกก็เรียกว่าโอริกามิ เหตุที่เรียกว่าโอริกามิเพราะว่า หลายๆประเทศไม่มีเสียงงองูหรืองามินั่นเองแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็น original ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะออกเสียงว่าโอริงามินะครับซึ่งโอริก็แปลว่าพับส่วนคามิกามิเนี่ยแปลว่ากระดาษนะครับโอริกามิก็เลย กลายเป็นคำว่าพับกระดาษนั่นเองครับ การพับกระดาษแบบญี่ปุ่นนะครับมักจะ พับด้วยใช้กระดาษแผ่นแผ่นเดียวนะครับไม่ตัดไม่ใช้กาว แล้วก็ เวลาพับออกมาแล้วเนี่ยจะเกิดความ รายละเอียดอาจจะไม่ได้มากนักนะครับแล้วก็ เรียกว่าเกิด เกิดเป็นสุนทรียะทางศิลปะก็คือรอยพับอาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายแต่ว่า ให้ความสวยงามแล้วก็ผู้ชมงานศิลปะเนี่ยสามารถที่จะ เข้าถึงความสวยงามของธรรมชาติได้ ก็จะเป็นปรัชญาสไตล์เซนนะครับส่วนการพับกระดาษแบบประเทศอื่นๆไม่ว่าจะเป็นของไทยหรือจะเป็นของจีนหรือจะเป็นของ ประเทศทางตะวันตกเนี่ยเขาจะไม่ได้มีกฎเกณฑ์ที่ตายตัวเกี่ยวกับการใช้กระดาษหนึ่งแผ่นนะครับอาจจะใช้กระดาษหลายๆแผ่นพับคล้ายๆกันแล้วก็มาประกอบร่างกันนะครับเช่น ของเราก็อาจจะพับออกมาประกอบร่างเป็นกระทง เป็น พวงมาลัยนะครับส่วนในซีกโลกตะวันตกก็อาจจะพับกระดาษหลายๆแผ่นนะครับมาประกอบร่างกันกลายเป็นรูปทรงเรขาคณิต แบบนี้เป็นต้นครับ การพับกระดาษแบบญี่ปุ่นนะครับสามารถเข้ามาประยุกต์ใช้กับศิลปะแบบไทยได้ด้วยนะครับตอนนี้ก็มีน้องๆหลายคนนะครับส่งอันนี้มาให้อาจารย์ดูนะครับอันนี้ไม่ใช่ผลงานอาจารย์นะครับก็จะเป็นการพับกระดาษที่พับ มาประยุกต์ใช้กับพวงมาลัยแบบไทยๆซึ่ง มีตัวอย่างอย่างนี้อีกจำนวนมากเลยนะครับก็บางคนก็จะพับเป็น พานพุ่มดอกไม้ นะครับเป็นกระทงแบบนี้เป็นต้นนะครับอาจารย์จะขออนุญาตพาไปดูระดับความยากง่ายของการพับกระดาษนะครับอย่างที่เราเห็นไปแล้วว่าการพับกระดาษเนี่ย อาจจะพับด้วยการใช้เวลาไม่กี่นาทีนะครับห้านาทีเสร็จ อะไรแบบนี้นะครับแต่จริงๆแล้วการพับกระดาษอาจจะกินเวลาครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงหรือแม้กระทั่งเจ็ดชั่วโมงได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูทีทีละแบบนะครับโดยมาก แบบพับ ที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยจะใช้เวลาเฉลี่ยอยู่ประมาณสองชั่วโมงนะครับโดยที่จะมีแบบพับที่น่าสนใจนะครับเช่นอาจจะเป็น คุณผู้หญิงกำลังสีไวโอลินท่านนี้นะครับ ก็พับมาจากกระดาษหนึ่งแผ่น ไม่ตัดแล้วก็ไม่ใช้กาวด้วยนะครับ ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสองชั่วโมง นะครับ สองถึงสาม ชั่วโมง ต่อจากนั้น เเราอาจจะเคยเห็นการพับนกแค่ตัวเดียวใช่ไหมครับแต่ว่านก แบบนี้นะฮะเป็นนกเก้าตัวติดต่อกันโดยใช้กระดาษเพียงแค่แผ่นเดียวแล้วก็ไม่ใช้กาวนะฮะแต่ว่าจะมีการตัดเล็กน้อยนะครับ แบบนี้ก็ ก็สามารถใช้เวลาได้ถึง สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับเห็นแค่นี้นะครับเพราะว่าความยากก็คือนกแต่ละตัวจะต้องไม่ขาดออกจากกันนะครับ แล้วก็เราจะเห็นแบบพับที่มีความสมจริงมากๆอย่างการ พับเป็นกบตัวนี้นะครับซึ่งกบตัวนี้เนี่ยถูกออกแบบโดยนักพับกระดาษชาวอเมริกันนะครับแล้วก็ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการออกแบบรอยพับต่างๆซึ่งก็จะเห็นว่าเกิดความสมจริงสมจังที่มากขึ้นนะครับ อย่างกบตัวนี้จะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงเช่นกันนะครับ แล้วก็เราจะเห็นได้ว่า เมื่อเป็นแบบพับกระดาษที่มีความซับซ้อนขึ้นมามากๆอย่าง อย่างตัวตัวนี้เป็นมังกรใช่ไหมครับที่มีรายละเอียดที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับมีทั้งปีกมีทั้งเขานะครับต่างๆมังกรตัวนี้ก็จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง นะครับ ทีนี้ การพับกระดาษเนี่ยครับ จริงๆแล้ว ขั้นตอนไม่ได้มีความยากง่ายไปกว่ากันแต่จะมีแค่ความเยอะขึ้น นะครับดังนั้นอาจจะสรุปได้ว่าแบบพับที่ใช้เวลานานอาจจะไม่ใช่แบบพับที่ยากเสมอไป แต่เป็นแบบพับที่มีขั้นตอนการพับที่นานขึ้นเยอะขึ้นละเอียดขึ้นนะครับดังนั้นก็คือต้องใช้แผ่นกระดาษที่ใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ต้องใช้เทคนิคที่ ยากเย็นเสมอไปซะทีเดียว
ช่วงศิลปะบำบัดในวันนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปที่โรงเรียนสอนศิลปะบ้านครูอุ๋ยครับ ที่มีการนำเอาศิลปะมาช่วยในการส่งเสริมพัฒนาการด้านความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการให้กับเด็กกันครับ แต่จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ
ศิลปะบำบัดก็คือการใช้ศิลปะเพื่อบำบัดอาการนะครับไม่ใช่รักษาโรคให้เขาสบายตัวขึ้นให้เขามีความสุขขึ้นให้เขานิ่งขึ้น มีมีเคส น้องเด็กพิเศษนะครับเป็นออทิสติกมาเรียนอายุประมาณสิบ สิบกว่าขวบก็มีปัญหาเยอะเหมือนกันก็เวลาเขาเริ่มมาเรียนเขาก็จะอยู่ไม่นิ่ง คุณแม่ก็ต้องมานั่งเฝ้าอะไรเงี้ยก็อยู่ไม่นิ่งก็เรียนแล้วก็ไม่นิ่งเราก็ สิ่งที่ครูจะสอนเนี่ย ผู้ปกครองก็ถามว่าน้องเป็นออทิสติกครูสอนยังไงคะครูสอนเหมือนเหมือนเด็กปกติเลยนะเพราะสิ่งหนึ่งที่เราจะทำให้เด็กที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นคนพิการหรือว่าคนที่มีออทิสติกหรือว่าคน ออทิสติกก็ถือว่าเป็นพิการประเภทหนึ่งนะครับ สิ่งที่เราจะทำให้คนที่มีปัญหาทุกคน นะเรียนศิลปะหรือว่าใช้ชีวิตได้อย่างธรรมดาที่สุดก็คือทำให้มันเป็นปกติที่สุดนั่นแหละ ไม่ต้องไปคิดวิธีการสอนพิเศษขึ้นมาสอนให้ทุกอย่างให้เหมือนเดิมนะครับพิเศษแต่ว่าสิ่งที่ต้องพิเศษคือเราจะต้องอาจจะต้องอดทนมากขึ้นใช้เวลาเข้ามากขึ้นพูดซ้ำมากขึ้น แต่โจทย์ควรจะเป็นโจทย์เดียวกันเป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับเป็นมาตรฐานเดียวกันเพื่อที่จะให้เขารู้สึกว่าตัวเขาไม่ต้องพิเศษ นะการที่เราจับเด็กพิเศษหรือว่าคนพิเศษแยกไปต่างหากไปเรียนต่างหากเนี่ย สิ่งแรกเลยคือเราทำให้เขาไม่พิเศษแล้วทำให้เขาผิดปกติแล้วไม่ธรรมดาแล้วพอเขาไม่ธรรมดาเขาก็จะรู้สึกว่าเขาเขาประหลาดเขาไม่เหมือนคนอื่นอันนั้นคือคอนฟ lict แล้วนะคือปัญหาแล้วนะแล้วเราก็ให้เขาอยู่กับเราแบบปกติที่สุดนั่นแหละนะครับแล้วเราก็เอาเอาความที่เขาเป็นเด็กพิเศษหรือความที่เขาไม่โอเคเนี่ยค่อยๆค่อยๆ ความอดทนของเราใช้อย่างอื่นเข้าไปค่อยๆเสริมเสริมเสริมเพื่อให้เขาอยู่ให้เป็นธรรมดาที่สุดพอเขาผ่านจุดนี้ไปได้เขาจะรู้สึกอ๋อเขาก็เป็นคนเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่เขาก็เรียนกับเราเหมือนธรรมดาไม่ได้มีอะไรพิเศษไม่ได้ต้องมีพู่กันเป็นพิเศษหรือว่าเป็นกระดาษพิเศษสีเป็นพิเศษไม่จำเป็นเอาธรรมดานี่แหละนั้นคำตอบก็คือว่า ทำยังไงให้คนที่มีปัญหา ทำให้เขาเป็นธรรมดาที่สุดมันก็จะหมดปัญหาไปเองครับ อีกอันนึงถ้าเราใช้ศิลปะเราทำให้เขาเติบโตไปได้เช่น ไปเรียนศิลปะอย่างที่เขาอยากเรียนได้ไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ก็คือเราให้เขาทำให้เขาทำในสิ่งที่เขาชอบก่อนนะครับเราอาจจะมีโจทย์ให้เขานะแต่ว่าบางทีเขาอาจจะเขียนไม่เหมือนเรานะครับเราก็ปล่อยให้เขาเขียนก่อนแล้วเราค่อยๆตะล่อมค่อยๆสอนเขานะครับการสอนเด็กมันมีอยู่สอง part นะ part ที่หนึ่งคือเราต้องสอน skill เขาสอนความความชำนาญความสามารถเขาเช่นการระบายสียังไงการลากเส้นยังไงถึงถูกต้องการจัดองค์ประกอบยังไงการวาดรูปกบรูปเขียดรูปบ้านจะวาดยังไงอันนี้คือคือกระบวนการสอนที่เป็นเป็น part ของวิชาการอีกอันหนึ่งคือส่วนที่เป็นความที่เป็นเด็กเขานะเด็กเขาอาจจะวาดแล้วเบี้ยวไม่เหมือนเราไม่เป็นไรอาจวาดดอกไม้ใหญ่ไปมั่งเล็กไปมั่งเราวาดให้เขาวาดโค้งเขาอาจจะวาดแหลมไม่เป็นไรนะครับอันนั้นคือความเป็นเด็กนะแต่เราจะสอนให้เขาเข้าใจกระบวนการในการทำตั้งแต่เริ่มต้นว่าเมื่อมีโจทย์มาแล้วจะแก้ปัญหายังไงจะใช้เครื่องมือยังไงจะทำความสะอาดเป็นยังไง ขั้นตอนที่หนึ่งที่สองที่สามจนกระทั่งมันมาถึงตอนที่ภาพเสร็จแล้วเนี่ยเป็นยังไงสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราใช้ศิลปะ เพราะฉะนั้นเวลาลูกศิษย์ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่พาเด็กมาเรียนกับเราเนี่ยเราจะพูดคำแรกเลยว่าการมาเรียนกับครูอุ๋ยไม่ได้เน้นว่าเด็กจะต้องเรียนแล้วไปประกวดแล้วชนะ เด็กจะต้องวาดรูปสวยมากเลยหยาดเยิ้มโอ้โหมาเรียนครูอุ๋ยแล้วเก่งมากอันนั้นเป็นผลพลอยได้ทีหลังนะแต่ที่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเด็กมาเรียนกับเราแล้วเนี่ยเขามีกระบวนการในการเติบโตของเขาตั้งแต่เริ่มต้นเขารู้ว่าหนึ่ง สอง สามจบยังไงหนึ่ง สอง สามจบยังไงเขารู้ว่ามีโจทย์มาแล้วจะแก้ปัญหายังไงเขารู้ว่าเมื่อมันหกมันเลอะมันเสียจะแก้ปัญหายังไงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเด็กเรียนกับเราไปสักระยะหนึ่งเด็กจะรู้เลยว่าพอมาถึงแล้วเริ่มต้นจะต้องทำไงหนึ่ง สอง สามนะสิ่งเหล่านี้จะทำให้เด็กมีวินัยเด็กจะต้องวาดรูปให้จบนะในสองชั่วโมงเด็กจะต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้นะถ้าทำไม่ได้ครูจะช่วยตรงไหนได้บ้างอะไรแบบนี้นะเพราะเด็กก็จะเข้าใจตรงนี้นะว่าการอยู่ด้วยกันการเรียนการสอนกระบวนการการแก้ปัญหาหรือว่าบางทีไปเจอโจทย์ที่ไม่คุ้นเคยเราจะคุยกับเด็กยังไง สิ่งเหล่านี้ฮะคือประโยชน์สำคัญมากๆเลยในการใช้ศิลปะกับเด็กนะครับอันนี้พูดถึงเด็กเด็กเล็กนะครับเพราะฉะนั้นเด็กเล็กเราใช้ศิลปะ ถ้าอันนี้ข้อข้อเสนอนะครับส่วนตัวมีความคิดเห็นว่าผู้ปกครองเองก็ดีหรือว่า ถ้าเป็นครูนะครับเองก็ดีอย่าเพิ่งไปคาดหวังว่าการสอนศิลปะเด็กจะทำให้เด็กวาดรูปเก่งแต่อยากให้คาดหวังว่าการสอนศิลปะเด็กจะช่วยพัฒนาเรื่องระเบียบสมาธิกระบวนการวิธีคิดการแก้ปัญหานะครับตรงเนี้ย พัฒนานี้ให้เด็กก่อนแล้วเดี๋ยวเด็กเรียนไปเรื่อยสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาจะค่อยๆวาดแล้วดีขึ้นเองโดยธรรมชาติเพราะเขาอยู่กับเราตลอดนะครับ มาถึงเด็กโตนะครับถ้าเด็กโตหรือว่าผู้ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยฮะเขาเริ่มมองอะไรไม่เหมือนเด็กเล็กแล้วเด็กเล็กเขาจะมองเป็นแบนๆเป็นแบนๆแล้วไม่มี perspective ไม่มีมิติไม่มีความลึกนะครับพอเด็กโตเนี่ยเราจะเริ่มเขาจะเริ่มมองอะไรอย่างเขามองกล้องเขามองแจกันมองอะไรเนี่ย โทรทัศน์พัดลมเนี่ยเขาจะมองเป็นมิติแล้วมีมีความเป็นสามมิตินะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราสอนเขาเราก็จะต้องสอนให้มันเป็นเขาเรียก academy มีความเป็นวิชาการนะครับเช่น drawing จะต้องวาดอะไรบ้าง paint จะวาดอะไรบ้างออกแบบจะต้องอะไรบ้างเราก็จะมาเจาะเจาะเจาะตรงนี้นะครับทีนี้พอมาเป็นผู้ใหญ่ถ้าเป็นผู้ใหญ่มาเรียนกับเราซึ่งก็มีเหมือนกันนะครับผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ผู้ใหญ่พูดเลยว่ามาเรียนกับอุ๋ยแล้วฮิลมาก นะฮะความหมายคือว่า เขารู้สึกเหมือนเขาบำบัดตัวเองอ่ะเหมือนเขาใช้เขาใช้ศิลปะที่เราสอนเขาบำบัดบำบัดแล้วเขามีความสุขอาจารย์ที่เกษตรท่านหนึ่งนะฮะท่านก็มาเรียนกับเราตอนเย็น มานั่งวาดรูปกินขนมวาดรูปคุยกัน แกก็กลับไปแกก็ happy มากเลยวาดผลไม้วาด วิววิวครูอุ๋ยครับวันนี้หนูอยากวาดรูปนี้อ่ะวาดเรามาวาดรูปกันนะครับวาดเสร็จปุ๊บเขากลับไปเขาก็ happy เขาบอกว่า ไอ้สิ่งที่การที่เขานั่งรถมาเรียนกับเราเนี่ยนั่งรถมานั่งรถกลับนี่สองชั่วโมงแต่เรียนกับเราแค่สองชั่วโมงรวมแล้วสี่ชั่วโมงเนี่ยเขาใช้เวลากับเราแค่สองชั่วโมงแต่เขารู้สึกว่าเขาได้อะไรกลับไปใช้ชีวิตต่อแล้วยังมีความสุขได้อีกเยอะเลยเพราะฉะนั้นการการสอนในแต่ละอันแต่ละอันเนี่ยวิธีการอันนี้อาจจะเป็นข้อดีที่ผมที่ผมจบปริญญาโทครุศาสตร์ศิลปศึกษามานะที่จุฬาเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นข้อดีเพราะว่าเราจบจบครู จบปริญญาโทครูมาเราทำให้เรารู้ว่าการที่เราจะสอนคนในแต่ละอันแต่ละอันน่ะมันไม่ใช่แค่ว่าเรามีฝีมือแล้วเราวาดได้ดีอย่างเดียวแต่เราต้องรู้ว่าโจทย์โจทย์ของเราคือคือคนที่มาเรียนนั่นแหละโจทย์แต่ละโจทย์เนี่ยต้องการคำตอบอะไรแล้วเราดีไซน์วิธีการตอบ คำถามของโจทย์อันนั้นให้ได้อันนั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการสอนศิลปะครับ
ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของรายการลักไทยครับ ที่เราพยายามนำเสนอคุณค่าของความเป็นไทย ผ่านมุมมองทางประวัติศาสตร์ ศิลปะ วัฒนธรรม และภูมิปัญญา เพื่อให้เราทุกคนเห็นความสำคัญของชนชาติไทย วันนี้เราคงอิ่มเอมกันเต็มที่แล้วครับ ผมและรายการลักไทยคงต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ